กะเลกะล่อนใต้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไม้แดดนะจ๊ะ ให้ดอกเป็นพวงแบบว่าดอกสวยมากๆ กะเลกะล่อนใต้นะจ๊ะ กอละสองร้อยบาทจ้า กุหลาบกระเป๋าเปิดเผือกเหลืองนะจ๊ะ ตัวนี้ให้ดอกเผือกเหลืองสวยงามมาก เป็นไม้ปันตานะจ๊ะ ดอกเหลืองอลาม ดอกมีกลิ่นหอมมาก เป็นไม้ไซส์กอๆแล้วนะจ๊ะ นี่กอสวยๆเลย ไม้ละสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ เข็มแสดใต้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเข็มแสดที่หายากนะจ๊ะ คนละเข็มแสดกับที่เราเคยเห็นที่แบบว่าใบสั้นๆป้อมๆนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นเข็มแสดใต้จะใบยาวๆตกๆแบบนี้นะจ๊ะ อ่า ปีหนึ่งออกดอกได้ถึงสองครั้งนะจ๊ะ กุหลาบอินทจักรนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้พันธุ์ไทยแท้ที่ให้ดอกสวยงามมาก มีแบบว่าเป็นกองๆงามๆเลยนะจ๊ะ ตัวนี้หายากนะจ๊ะ ดอกหอมด้วยกอละสองร้อยบาทจ้า เอื้องสายไหมใบด่างนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นสายไหมใบด่างขอบนะจ๊ะ เป็นไม้กอกๆสวยๆเลย นี่ ใบด่างขอบนะจ๊ะ ดอกมีกลิ่นหอมมาก ดอกฟูๆนะจ๊ะ ไม้ละสองร้อยห้าสิบบาทจ้า สายยาวๆเลย พญาไร้ใบแอฟริกานะจ๊ะ หรือชื่อวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าไมครโคเรียคอนูต้านะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้แปลกๆจากแอฟริกาที่จะมีรากไหลเลื้อยอย่างนี้นะจ๊ะ เกาะเครื่องปลูก ไม้ละสองร้อยบาทจ้า แบบเป็นแบบแปลกๆจ้ะ สายไหมสามปากไต้หวันนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นไม้นำเข้าจากไต้หวันนะจ๊ะ เป็นสายไหมที่ให้ดอกฟูๆฟ่องๆเลยนะจ๊ะ ปลูกจากตะเกียงนะจ๊ะ ไม้ละสองร้อยบาทจ้า ดอกหอมมาก เอื้องสายสีตานะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้ไทยแท้ดอกหอมนะจ๊ะ ตัวนี้จะทิ้งใบก่อนถึงจะให้ดอกนะจ๊ะ กำลังจะดอกแล้วนะจ๊ะ ไม้ละแปดสิบบาทจ้า จำปาน่านผสมมัจฉาเหลืองนะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้พันธุ์ไทยแท้ลูกผสมที่ให้ดอกสวยงาม ดอกเป็นพวงสีเหลืองนะจ๊ะ ดอกมีกลิ่นหอม ออกดอกทั้งปีนะจ๊ะ กอละสองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ยี่โถปีนังนะจ๊ะ กล้วยไม้ดินพันธุ์ไทยแท้ ต้นเหมือนลำไผ่นะจ๊ะ ปลูกแดดได้ กอใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ออกดอกทั้งปีนี่ ดูกอเขางามๆมาก กอละสองร้อยห้าสิบบาทจ้า สวยๆเลย รองเท้านารีกาติกเซนัมวาคิเซนโซนินัมนะจ๊ะ หรือว่ารองเท้านารีอินทนนท์ใบแคบ นี่กอใหญ่ๆบิ๊กๆเลย กอละเก้าร้อยเก้าสิบป่ะ นี่กอใหญ่มาก รองเท้านารีดาวเอนเซ่นะจ๊ะ เป็นกล้วยไม้มาจากเวียดนามนะจ๊ะ เป็นไม้เลี้ยงแล้ว แต่ว่าถอดกระถางจะเปลี่ยนเครื่องปลูกนะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็สะสมจ้ะ ไม้ละสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ คัดกอใหญ่ๆให้ก่อนเลย แวนด้าไตรคัลเลอร์นะจ๊ะ วาซุสมัมนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นแวนด้าฟิลิปปินส์ดอกลายสีชมพูขาวนะจ๊ะ ให้ดอกหอมมาก ตัวนี้หายากเป็นไม้พันธุ์แท้จากฟิลิปปินส์นะจ๊ะ ไม้ละสองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ รองเท้านารีวิวรสซ้ำนะจ๊ะหรือว่าอินทนนท์ใบกว้างนะจ๊ะตัวนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงแล้วเช่นกันจ้ะแต่ว่าจะเปลี่ยนเครื่องปลูกนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็จองก่อนนะจ๊ะคัดกอใหญ่ให้ก่อนกอละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่มีเยอะ เอื้องผาเวียงนะจ๊ะหรือว่าเอื้องตาควายนะจ๊ะเป็นกล้วยไม้ไทยแท้ที่ให้ดอกขนาดใหญ่ดอกมีกลิ่นหอมนะจ๊ะทิ้งใบก่อนให้ดอกแบบนี้ก็จะออกดอกแล้วจะเห็นไหมจ๊ะ ไม้ละแปดสิบบาทจ้า ฟาแลนโลวีไอนะจ๊ะหรือว่าเอื้องผีเสื้อชมพูเป็นฟาแลนป่าพันธุ์ไทยแท้ที่หายากได้ยากมากในธรรมชาตินะจ๊ะตัวนี้ให้ดอกสีชมพูเป็นพวงยาวสวยงามมากไม้ละสองร้อยบาทจ้า เขาแกะชมพูนะจ๊ะ เป็นเขาแกะที่ให้ดอกสีหวานแหววสีชมพูปกติดอกจะเป็นสีม่วงนะจ๊ะแต่ว่าตัวนี้เป็นไม้ปั่นตาดอกมีกลิ่นหอมนะจ๊ะคัดต้นคู่ให้เลยนะจ๊ะไม้ละสองร้อยบาทจ้าดอกหอมมาก เขาแกะบลูนะจ๊ะหรือว่าเขาแกะม่วงนะจ๊ะตัวนี้เป็นไม้ทนแดดทนร้อนทนฝนทนหนาวออกดอกง่ายดอกมีกลิ่นหอมมากไซส์นี้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแต่ถ้าว่าถ้าใครสนใจไซส์ใหญ่ก็มีหลายราคานะจ๊ะทักมาสอบถามกันได้จ้า